สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนและท่านผู้ปกครองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูต้นตาลนะคะก็มีเกมนะคะที่จะช่วยฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ให้กับเด็กๆอีกแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆได้ทดลองเล่นกับท่านผู้ปกครองไปแล้วสองเกมใช่ไหมคะนะวันนี้เป็นเกมที่สามนะคะเด็กๆเกมวันนี้ครูตาลจะบอกว่าเด็กๆต้องช่วยคุณครูตาลหาตัวเลขที่หายไปนะคะเด็กๆมาดูซิว่าตัวเลขที่หายไปเนี่ยมันคือตัวเลขอะไรเด็กๆกับท่านผู้ปกครองช่วยกันหานะคะเกมนี้ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันได้เลยค่ะ
เกมหาตัวเลขที่หายไปวิธีการเล่นให้เด็กเลือกคำตอบได้เพียงหนึ่งคำตอบเท่านั้นวันนี้เกมของเราจะมีทั้งหมดสิบภาพเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะพร้อมแล้ว let's go หมดเวลาค่ะเฉลยมีใครถูกกันบ้างไหมนะ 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 หมดเวลาค่ะ เฉลย มีใครถูกกันบ้างไหมนะ หมดเวลาค่ะ เฉลย มีใครถูกกันบ้างไหมนะ หมดเวลาค่ะ เฉลย มีใครถูกกันบ้างไหมนะ เด็กคนไหนถูกทั้งหมดสิบข้อบ้างคะ ว้าว เก่งจังเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เรามารู้ประโยชน์ของเกมการศึกษากันบ้างนะคะ ส่งเสริมทักษะการดู การสังเกต การฝึกสมาธิ การกล้าแสดงออก กล้าพูด กล้าคิด กล้าตัดสินใจค่ะ